บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สู้ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องเซียนบ้านนา งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนั่น ของเซียนบ้านนาหลุดได้พี่น้องเลขวิ่งก็หลุดเลขจับคู่ก็หลุด เพิ่งหลุดเป็นงวดแรกเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่เลขวิ่งเพิ่นเข้าดี งวดวันที่สิบหกกันบัดหลุดเนาะพี่น้องเนาะเอาขอโทษขออภัยหลายเลขก็มีเข้าไม่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ เอาเฮามาตามกันต่อ มาเบิ่งไปนำกันว่าเพิ่นสิให้มาตัวใด เซียนบ้านนา เลขวิ่งเพิ่งหลุดเป็นงวดแรก เซียนบ้านนา วิ่งวิ่งบน วิ่งบนเพิ่นให้สอง วิ่งบนให้ที่สอง ส่วนจับคู่ สอง ห้า สอง หก อืม เขียนผิดเลยพี่น้อง เอา เพิ่นให้ไปกลับคือเก่าล่ะเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลัก เพิ่นให้มาสองเจ็ดเขียนเจ็ดสองว่าเป็นหยังพี่น้องเพิ่นก็ให้กลับตัวคือเก่า บนล่างไปกลับคือเก่า อันนี้คือบนนะพี่น้องเด้อบน เพิ่นก็ให้กลับตัวคือเก่า ส่วนเลขสามตัว ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง หก หนึ่ง สอง เจ็ด เป็นหยังขึ้นมาเขียนหนึ่งสองเจ็ดพี่น้องอันนี้เขียนผิดได้พี่น้องแล้วมันจะมันจะเป็นสองเจ็ด แต่เพิ่นก็ให้กลับตัวคือเก่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลัก เพิ่นก็ให้ไปกลับคือเก่าหาสองสองห้าหกสองสองหกเจ็ดสองสองเจ็ด ก็เลยบ่แก้พี่น้องเอารถเพราะว่าเพิ่นก็ให้กลับคือเก่ากลับตัวคือเก่าเพราะว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลัก มันสิมาเจ็ดสองซะบ่ ส่วนตัวเน้น เน้นที่สองห้า สองห้าห้าสอง สามตัวก็คือศูนย์ สองห้า นี่ สองตัวเน้น อันนี้คือสามตัวเน้น ตัวเก่งตัวเด่น ส่วนล่าง วิ่งล่าง วิ่งล่างเพิ่นให้เก้า เก้าคือสิโง่ขึ้นมา ไปทีละงวดหนึ่งบอกเก้าโง่ขึ้นมาอีกบ่บัดนี้ ไปได้งวดเดียวคือโง่ขึ้นมา ส่วนล่างเพิ่นจับคู่นี่ก็คือ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เป็นหยังเพิ่นคือขามเก้าสอง ถ้าพี่น้องมักกะจัดได้อพี่น้องได้อ เพิ่นเน้นที่เก้าหนึ่ง ถ้าพี่น้องมักเก้าสองกะจัดได้ เพราะว่าของเพิ่นเพิ่นให้มาตามนี้ เพิ่นขาม เพิ่นขามเก้าหนึ่งเอ้ยเพิ่นขามเก้าสอง ถ้าพี่น้องมักกะจัดได้ เลขกับหลายคู่หลายหาง บนกับสามคู่ล่างกับสามคู่ บนล่างไปกลับ เอาพี่น้องเข้าแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ ของเซียนมันหน้า บนเพิ่นให้วิ่งสอง ส่วนจับคู่นี่ก็คือ สองห้าสองหกแล้วก็สองเจ็ดเจ็ดสองกลับตัวมันนะพี่น้องเด้อ ส่วนเลขสามตัวโอ้ย ส่วนเลขสามตัวก็คือสอง เอ้ยศูนย์ขอโทษขออภัยพี่น้อง ศูนย์สองห้าศูนย์สองหกหนึ่งสองเจ็ดเพิ่นมาเน้น ศูนย์ สองห้าส่วนเลขสองตัวก็เน้นสองห้า พี่น้องเขาอย่าลืมกลับตัวเด้อกลับตัวด้วย ส่วนล่างวิ่งเก้า จับคู่เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสี่เน้นเก้าหนึ่ง เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกระจัดขัดกระพานมักตัวใดชอบตัวใดหาจับสลากกินแบ่งกันเอาขอบบุญขอบคุณเซียนมันน่าหลายๆครับผมที่ให้แนวทางรัฐบาลไทย ขอให้พี่น้องโชคดีมันๆเฮงๆปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชค คลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้ บ้านเฮาให้โชคสวัสดีครับผม